สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินเมืองยางค่ะ เสียงเปลี่ยนไปเลยนะคะ คือน้องหลาวเงินไม่สบายค่ะ ใช่ค่ะ น้องหลาวเงินไม่ได้ไม่สบายก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันมากเลยนะคะ ตอนนี้ ก็คืออยู่ไหนเอ่ย เปิดคลิปมาก็ทุกคนก็สงสัยน้องหลาวเงินอยู่ไหนเอ่ย ไม่สบายแต่ว่าออกมาเที่ยวเล่นอยู่เนี่ยไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ทัด <coughs> อะไรนะวัด จอสินมันนะคะจอสินมัน ก็คือเรามาทำอะไร วันนี้มาทำบุญนะคะ มาทำบุญ เสริม ทำบุญเสริมดวงชะตานิดนึงเนี่ย อะไรแบบนี้เหรอ ใช่ น่าจะแบบประมาณนั้นนะ เพราะว่าดวงตกหรือเปล่า ก็เลยต้องมาทำบุญเสริมดวงชะตานะ <laughs> ก็มากันเยอะมาก คือแบบทำบุญ อะไรบ้างก็คือแบบเดี๋ยวน้องหลาวถามคุณป้า รู้สึกว่าลิ้นมันพันกันละพันกันแบบ พูดไม่รู้เรื่องแล้วน้องหลาวเงินเนี่ย คือ ไม่สบายไง มันก็จะพูดได้ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ไม่ว่าน้องหลาวเงินกันนะ ถ้าพูดไม่ชัดหรือว่าพูดแบบอะไรก็ <laughs> นั่นแหละ ก็เรามาทำบุญทำกับ ครอบครัวนะคะ มี มากับทั้งบ้านเลย ที่บ้านน้องหลาวก็มีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าใช่ไหมคะแล้วก็น้องหลาวเงินก็คือ ทำบุญทั้งหมดแหละ แต่ว่าคุณปู่ไม่มา แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณย่ามานะคะ แล้วก็ทำกับใครอีกก็ คุณป้า คุณป้าแล้วก็คุณลุงแล้วก็พี่สะใภ้แล้วก็ พี่ชายนะคะ แล้วก็หลานน้อยอีกคนนึงตอนนี้ก็คือเรามาอยู่ที่วัดแล้ว แต่ว่า ตอนนี้คุณป้าเขาก็อยู่ข้างในจัดเตรียมของกันแล้วนะคะ แต่ว่าน้องหลาวเงินออกมาเปิดคลิปก่อน เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในวัดกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างทำบุญ อะไร แล้วก็ มีอะไรบ้าง แต่ว่าเราเตรียมของมาตั้งแต่วันก่อนหน้านั้นแล้วนะ แต่ว่าน้องหลงเงินไม่ได้ถ่าย แล้วก็มาถ่ายวันนี้คือแบบ มาถ่ายวันที่ทำบุญเลยนะ มีอะไรบ้างก็คือ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเข้าไปดู เขาจัดเตรียมของทำบุญก็เดี๋ยวเราชมวิวกันก่อน วิวข้างนอกนี่สวยมากเลยนะทุกคน จะมีอะไรบ้างนะ นี่คุณแม่กับคุณย่าก็คือมาแล้วนะ ก็จะเป็นวัดแบบนี้เลย แล้วก็มีพระธาตุด้วยนะ พระธาตุช่วยตะกงเมืองยาง <laughs> อันนี้ไม่ใช่ช่วยตะกงนะน้องหลาวเงินพูดเอง <laughs> แล้วก็มาทางนี้ก็จะมีพระธาตุอีกนะ วิวดีมาก อันนี้ตอนเช้าอยู่ตอนเช้านะทุกคน นี่ <coughs> ระหว่างเตรียมของน้องหลาวเงินกลับไปบ้านอีกนะ กลับไปเอาของอีก นี่จะเป็นกองเขาเรียกกองทรายเนี่ย อันนี้อีกหนึ่งกองนะคะ อันนี้กองทราย แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งกอง
เออวางกระทะในวัด เป็นดีด้วยเจดีย์
ของบุญแก้ว
หวังได้สี
เออ อันนี้เขาประมันแก้ว
อันนี้ข้าวพมุนแก้วเหรอ
อืม
ข้าวพมุนแก้วอ่ะ อันนี้ภาษาไทยน้องหลังก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอันนี้ภาษาไทยใหญ่ มันก็จะมีแบบ มีอะไรอะมีไม้อ้อแล้วก็มีแบบ
ยานใส่ซ้ำหน่อย
มีอ้อย แล้วก็ มี
หนูหน่อยตัวนี้กับตัวอะไรโอ้
อะไรอะ มะละกอ แล้วก็มีใบอะไรต่างๆนะ แล้วก็มีดอกไม้ มีเทียน เขาจะทำแบบนี้เลย
มันนั่งที่นี่แหละมันเรียนที่นี่แหละมั้ย
นี่ข้าวพมุนแก้วนะคะ แล้วก็อันนี้
ต้องไอ้โปเอาอย่างนี่กล้า
ขมุนใจเหรอ
อันนี้เขาปูน
อ๋อ เก้าปูนว่ะ เก้าปูนก็คือ
ขอบคุณ
ข้าวเก้าปูน ไม่รู้จะบอกยังไง อธิบายยังไง
อธิบายแบบว่าถ้ามันเราไม่ เป็น พระ
เป็นไข้
ไม่เคยดีได้ก่อนถ้าเรา
เป็นไข้
เป็นไข้เป็นหนาวอะไร
ไม่สบาย
ไม่สบายก็ท
ทำบุญแบบนี้
ำบุญ
อันนี้ก็จะมีอุ้ยมีมันด้วย
เคยแม่อันนี้ใส่ฟัง
อันนี้จะมีมันแล้วก็มี
ใส่สองอันสองอันนั่นกันนะเหอะ
ขนม แล้วก็มี
แล้วก็
แม่
ลูกอมด้วย
คน เมตตาก็ทำให้ ขายของก็ให้มันอันเนี้ย
ทำให้ของให้
ขายของ
รุ่งเรือง
โจกลา
เฮ้ย มีโชคมีลาภ
ถึงเดิน
มีโชคมีลาภแล้วก็มีลูกค้าเยอะ
ก็ว่าต้องหลังเงินบอกว่าอะไรอะทำบุญเสริมดวงชะตา
นะ
<laughs> ทางนู้นอีกอะ
นี่อันนี้ใส่จ้อมไหม
อันนี้เป็นของทำมันเกี่ยวนะ
ใส่นี่
มันเกี่ยว 12 ราศี12ราศี
เออขมุนแก้วไม่นี่
เกณฑ์ไหน
12ราศีวะนี่
มันอยู่ใช่ไหม
อันนี้12 ราศี
เกณฑ์ก็ใส่
ฮะ
ก็คือ
เกณฑ์ด้วย
จริงอัน12ราศีนี่
นี่ก็เหมือนกันทุกอย่างเนี่ย
อันนี้เมื่อวานอันนี้ระหว่างเงินมัดนะเมื่อวานเนี่ย
มันก็เหมือนกันทุกอย่างเลยแต่ว่าถ้าเราทำก็
ให้ระหว่างเงิน มันเสื่อมทุกดวงเลย
มีโชคมีลาภทุกอย่าง
เสื่อมทุกอย่าง <laughs> มีโชคมีลาภทั้งหมดเลย
มีโชคมี
ในกระบอกไม้ไผ่ก็จะมี
ใส่ฟังใส่ตาเทียบไปตั้งใส่
ระหว่าง เขาใส่
หัวหลังซ้าย
ข้าวสาร ข้าวเปลือกข้าวสารแล้วก็ทรายแล้วก็น้ำนะ จุบเขากา
พวกมัน
ไปใส่กับตรงกับที่แบบนี้
นี่ก็ใส่อะไรกู
นี่สามสามอ่ะ เนี่ยใส่เจ็ดแหลมได้นี่ แล้วก็มาลดด้วยอันนี้ก็ใส่สอง
อ๋อตัวนี้ใส่อ่ะ
นี่ก็เตรียมแบบนี้เลย อันนี้จะมีต้นกล้วยด้วยนะ
อันนี้จะตัวใส่อันนี้จะกับเป็น
มีต้นกล้วยด้วยแล้วก็
อัน
เอาใส่
มีกล้วย
นั้นตัวนี้
ให้ด้วยใส่เถอะเออเอาจักเลย
มีมัน มีเทียน หลายๆอย่างเลย ทางนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ก็มันเหลือ
อันนี้ก็จะมีเทียนด้วย เทียนนี้เราก็ต้องสีเทียนเองนะคะ แล้วก็ปักไป <coughs> มันจะมีเป็นตาเป็นตาแบบ
อันนี้เป็นน้ำไปจ้ะ
อันนี้ ไม้อ้อนมันจะมีกี่กระบอกก็เทียนก็ต้องมีประมาณนั้นนะคะ ถ้านี้7เทียนก็ต้อง7ทุกอย่างก็ต้อง7หมด
ตักแต่เจ็ดอันตั้งมันนี่จบนี่หลักนะ
ฮะ
แต่เจ็ดอันตั้งมันนี่จบนี่หลัก
อ๋อใส่ 7 7ต้องใส่7ก่อน
เฮ็ดดีๆช่วยอย่า
แล้วจะปักเทียน7อัน ก็อย่างที่บอกอันนั้น
ใส่จ้อมตากูตากูตาแล้วขนาด
ตาม
เพียงเพียงเพียงหนึ่ง
อันนี้ 7 อันได้อันนี้ประมาณ6 6ก็เทียนก็ต้อง6 6ทุกอย่างนะคะขนมก็6ลูกอมก็6แล้วก็6อ้อยก็6 6ทั้งหมด ตามแบบ ตามพิธีหรือเปล่า
มันพ่อก็ตัดสิก็สิกะ
นะจอแล้วก็อันนี้
อันนี้มันอ่านแล้วนะแก้มันเล็บปักซื่อๆเองเนาะ
เขาก็ต้องแบบกิบเป็น 8 ใบนะ
มันเนี่ยเตียนมันจะตีนบกกัน
ก่อนนี้อันนี้รู้อันนี้ไม่นานเนาะ
8 อัน ทุกอย่างก็ต้องแบบ ทุกอย่างตามแบบ
มันใช่เหรอไม่อายนะตั้งห้องน้ำก่อน
แล้วก็ไม้อ้อมา ใส่ไม้อ้อด้วย
ขาวปวดนี่ ทุกอย่างมันน่ะ ข้าวเอ็ดเนี่ยอันขาวเนี่ย
ใช่
ผมเตี้ยนเขาเสียงเนาะเนี่ย
จะใส่ข้าวนะคะเราก็ต้องนับตามแบบ เลขที่เราทำมา
กลับเปียกันกลับเปียกัน
2 3 4 8อันนี้8นะ เราจะทำเป็นก้อนแบบเป็นองค์เป็น
น้ำปอมจ้ะ
8อันแล้วก็ไปวางที่
อืม
น้ำยาเขาจะไม่รู้น้ำยาเขาจะไม่รู้
ตา8
ปอยากก็เท่าไร
แล้วก็อันนี้ข้าวก็8ก็ต้องมาวางที่8นะแบบนี้เลย แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆจะมีอะไรบ้างตาอะไรบ้างก็ตามดู นี่เต็มของเสร็จแล้วนะคะ เราไม่ได้ทำบุญที่วัดป่าแดง วัดศรีงามเมืองนะคะเมื่อกี้น้องเหล่ามันบอกว่าไปว่า อะไรนะวัดเจ้าสินมันคือทางนี้เขาเรียกเจ้าสินมันนะแต่ว่า ชื่อจริงก็คือวัดศรีงามเมือง
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ปอใส่ใจอยู่วันเมืองเปียงสมัยมีเหมียวซานนางเปียงอยู่วันเมืองเปียงสมัยมีเมียนางเหล่าเงินอยู่วันเมืองเปียงอันเป็นเจ้าเสือเจ้าพาเจ้าศรัทธา ปอกไม่ออกขอนี่ก็
ตอนนี้ตุ๊ปี้เขาก็หลวงพี่เขาก็จะแบบ พูดมีแบบพูดชื่อแล้วก็เราก็ต้องหยาดน้ำนะคะ
ต่อที่นั่นสมัยมีปอใส่ใจน้อยอาสมัยมีอยู่วันนามึงมามึง
แล้วก็จะได้มีชื่อน้องหลาวเงินด้วย
นางนุ่นน้อยอยู่วันมึงเปียงสมัยมีปอใส่ใจอยู่วันมึงเปียงสมัยมีเอาสนางเปียงอยู่วันมึงเปียงสมัยมีปอว่าเมียวสนางเหล่าเงิน
ชื่อน้องหลาวเงินมาแล้วแล้วก็ต้องหยาดน้ำ
เจ้าสนางปอแมวขอนี้อะไรมาวูใจยังเจ้าพ่อเจ้าตั้งต่อตำลังกาถาปาลีท่องเจ้า หากเทศนาไหววายุโสปุทธาจาลุติวุติวานันจากุลุติวุมหาติวุนาศีลาเนขัมมาปัญญาวิยาขันติสัจจติฐานะ เมตตาอุเบกขายุตายาวุกนาทาอาวุธานาปาลามิวิติตัวปูทิสตาสจินตาตังกีสลาวิอากันตุงปูทิสตังตามะภาวังมยังปารมิตายุธากีรังต่อเตนันสมัยมีปอราชาอยู่อยู่วันนาปานน เวียงเมืองยังปอต่อเตนันสมัยปอสัทธาเมวสตานัง ตันอยู่วันนาปานนเวียงเมืองยังปอต่อที่นั่นสมัยมีปอได้ใจสำตันอยู่วันปานไอวันปานนเวียงเมืองยังปอต่อที่นั่นสมัยมีเมียวซานั่งเสียงนนอยู่วันปานนเวียงเมืองยังปอต่อที่นั่นสมัยปอได้ใจแข็งตันอยู่ วันปานนเวียงเมืองยัง
เดี๋ยวต่อ
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ สาธุกาย น้ำบอกใต้ขอสุขขอสันคุณอะไรมายังไม่กำเขียนใส่น้ำมันกาคือเละพระจิตใจใส่น้ำมันและคนน้ำผูกที่นางบุญมาเราไม่ข้ามมานมีสิกอโกนก็มา
อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เขาวัด เมื่อกี้น้องหลังกันบอกไปแล้วนะวัดศรีงามเมือง วัดศรีงามเมือง ข้างในเนี่ยมันจะแบบว่ามี พระพุทธรูปเยอะมาก 28 สัว
28 องค์อ่ะเขาเรียกไง
เคยมาถ่ายกับน้องสีนวลอยู่ในช่องน้องสีนวลในคลิป ในช่องน้องสีนวลแต่ว่าอันนี้เขาปิดไว้ เราเข้าไม่ได้ แล้วก็บรรยากาศข้างนอกนะโอ้ย มีแต่หญ้าสีเขียวๆธรรมชาติแบบ
ร่มรื่นมากเลยอ่ะ
สบายสบาย สบายตาสบายใจ
น่ามาบวชชีนะ
น่ามาบวชชี <laughs> เขาไม่รับหรอกมั้ง
น่าจะไม่มี
น่าจะไม่มี โอเค
ค่ะ
วันนี้เรามาทำบุญใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราทำบุญอะไรเอ่ย
ก็คือจะเหมือนเป็นความเชื่อก็ว่าเนาะก็ทำบุญแบบว่าเสริมดวงชะตา
เสริมดวงชะตา
ถ้าเป็นเหมือนแบบว่าคนที่เขามียศมีศักดิ์อะไรก็คือแต่ว่าข้าราชการอะไรต่างๆเนาะเขาก็จะทำแบบว่าทำเพื่อเสริมลาภเสริมยศ เสริมบุญบารมีอะไรก็ว่ากันไป
ใช่
หรือว่าอย่างเราน่าจะดูน่าจะไม่เสริมบุญเสริมบารมีน่าแบบว่าสะเดาะเคราะห์มาก่อน
สะเดาะเคราะห์ <laughs> น่าจะใช่
ใช่ประมาณนั้น
ก็คือ
แบบว่าไม่ค่อยจะสบายหรือว่าการงานไม่ค่อยจะ
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยราบรื่น
อะไรก็คือทำแล้วก็คือเนาะก็คือความเชื่อของเรา
ใช่ความเชื่อของเราแล้วก็จะทำบุญ
แล้วมันจะดีขึ้น
แล้วจะดีขึ้นมันจะช่วย
ใช่
ชะตาเราให้แบบให้มัน
ชะตาให้ดี
ดีขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ
การงานความรักเอ่ยความรักก็ขาดอยู่นะ <laughs> อาจจะมีเข้ามาเร็วๆนี้ดาทำแล้วไง
สาธุ
อีกอย่างก็คือใกล้วันเกิดน้องด้วยไงก็เลย
โอ้ย
ใกล้ๆวันเกิดแล้วก็คือ
อยากมีคนมาถือเค้กให้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ทำบุญเขาจะถือกันไงคนเราแบบว่าใกล้วันเกิดแล้วอาจจะมีโชคลาภไม่ค่อยจะดีดวงชะตาไม่ค่อยจะดีอาจจะขัดโชคขัดลาภก็ว่ากันไปก็ทำบุญเสริม
ก็ทำบุญเสริม
บุญเสริมดวงชะตานั่นแหละค่ะ
ใช่ ก็ประมาณนี้เนี่ยแหละเราก็เลย
ประมาณนั้นนะ
<laughs> เราอาจจะเป็นหวัดไงไม่ค่อยสบายตั้งแต่เปิดคลิปมาพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ใช่ สบายหลายวันเราก็เลยหายไปเนาะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วแบบ
ใช่
จะออกไปแบบถ่ายคลิปก็กลัวเขาแบบกลัวเราเพราะแบบเราไม่สบายอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เรากลัวเขานะกลัวเขากลัวเรา
เขาอะกลัวเรา
เขากลัวเรา
ใช่อะไรประมาณนี้นั่นแหละก็เลยไม่อยากไปใกล้คนอื่นเขามาก
เนี่ยเมื่อกี้ขอพรว่าไง
ขอพร
ขอยังไง
<laughs> ไม่บอก
เขามีแบบว่าเรากรวดน้ำใช่ไหมก็ต้อง
ใช่เรากรวดน้ำขอพรก็ต้อง
ไม่บอกเลย
ไม่บอกเดี๋ยวมัน
สาธุขอให้บุญกุศลที่ทำในวันนี้ขอให้ลูกช้างถูกหวย
<laughs> ถูกหวย
รางวัลที่หนึ่ง
เลข3 ตัวเอง
พี่ว่าคงจะไม่ถูกหรอกว่าพี่ไม่เล่นหวย
ใช่
ขอ
เราไม่ถูกหรอกเราขอไปก็งั้น
พูดไปงั้นๆกัน
เราก็ไม่ถูกเพราะเราไม่เล่นหวย
หวยไม่เคยซื้อจะถูกได้ไง
ใช่ เมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่
หวยไม่ใส่
ไม่ใส่
หวยไม่ใส่จะถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไงโอ้
ไม่เคยซื้อไงแต่บ่นทำไมไม่ถูกแบบคนอื่นเขาแต่เราไม่ซื้อ
ใช่ ใช่นั่นแหละค่ะตอนนี้
โอ้
เราก็คือ
ย
ตอนนี้เที่ยงแล้ว
ใกล้ๆจะเสร็จแล้วเนาะเหลืออีกอย่างหนึ่งเราวันนี้จริงๆเรามาทำ5อย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยยังเหลืออีกอย่างแต่ว่าตอนนี้คือพระท่านต้องฉันเพล
อีกอย่างนึง พักเที่ยงฉันเพลใช่เรา
ใช่ก็เลยก็ต้องพักไว้เหลืออีกหนึ่งอย่างเนาะ
พักก่อน ใช่เราก็เลยออกมาเดินเล่น
ออกมาสูดบรรยากาศของธรรมชาติมากเลย
นั่นแหละ วิวสวยมากนะคะ
มาพาไปดูรอบๆวิวรอบๆกัน
ไปกันเลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งนะวัดอะไรนะชื่อวัดอะไรอะ
จะมีหลวงพี่อีกตนนึงแต่มันก็เป็นบริเวณ
บริเวณใน
เดียวกันแต่เจ้าอาวาสจะไม่เป็น
จะไม่ใช่คนเดียวกัน
ไม่ใช่องค์คนเดียวกันไง
นั่นแหละ นี่อันนี้ก็จะมี
พระธาตุเก้ายอดเนาะ
พระธาตุ เก้ายอดแล้วก็ข้างหลังนั่นจะมี
พระธาตุแดง
พระธาตุแดงนะคะเห็นกันไหมเอ่ย เห็นกันไหม
เขาสร้างใหม่เยอะแยะเลยอะไรบ้างก็ไม่รู้
ใช่ สร้างมาเยอะแยะ นู่นทางนู้นก็เป็นพระธาตุจะมีพระธาตุเยอะมากเลยนะอันนี้วัดเนี่ย
ตรงนี้เขาแบบว่านิยมมาถ่ายแบบว่าพรีเวด
ถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง
ดิ้งไง งานแต่งใส่ชุดไทยใหญ่แบบนี้
อยากถ่ายมากอ่ะ
เราคง <laughs>
<laughs> ไม่มีวาสนา
หาเจ้าบ่าวก่อนไปหาเจ้าบ่าวก่อน
หาก่อน
หาเจ้าบ่าวก่อน
หาเจ้าบ่าวก็เด้อ มาเด้อมาเด้อ นี่เราก็จะออกประตูนี้ไปแล้วก็จะไปเจออะไรนะ ไม่ได้เจออะไรหรอก
เจอเนื้อคู่อะ
<laughs> ออกประตูมาเจอเนื้อคู่ตายฮะ นี่
นั่นไงเนื้อคู่ของเรามานั่นแล้ว 2-3 ตัวเลย
<laughs> สองสามตัวเลย <laughs> เนื้อคู่ของต้องหลาวเงินว่างั้น
ใช่แล้ว
นี่ทุกคนจำถนนนี้ได้ไหม ที่เรามาออกกำลังกายตรงนี้นะคะ ก็
ที่เรามาตีแบดวันนั้นไง
ใช่ตีแบดวันนั้นตรงนี้แหละ แล้วก็มาทำบุญก็ทำที่นี่แหละ
ตรงนี้ก็คือ
ทำไมถึงมาทำวัด ทำไมถึงมาทำวัด
ต้องมาทำวัดนี้ใช่ไหมก็คือวันนี้ก็คือที่วัดเราจะมีงานทำบุญใหญ่ทำให้กับพระภิกษุทำสามเณรเนาะ
ที่วัด ทำบุญใหญ่ พระ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรเสริมดวงชะตาเหมือนกันนั่นแหละเนาะก็เลยไม่สามารถทำที่วัดเราได้ก็เลยต้องมาทำที่นี่ค่ะ
เสริมดวงชะตา ใช่ ใช่เพราะวันนี้เป็นวันดี
ใช่วันนี้คือวันดีมากเลย
เราก็เลย ทำวันนี้ว้าเนื้อคู่มาแล้วไป
แล้วครูเธอจะมาจริงๆไหมแล้วครูเธอจะมานี่ไงตาม
<laughs> วิ่งก่อนวิ่งก่อน ก็จะมีพระธาตุเยอะมากนะคะเยอะแยะเลย แล้วก็มีพื้นที่กว้างๆให้เรามานั่งรมชมวิว
ใช่เมื่อกี้ยังเห็นหนุ่มๆสาวๆเข้ามานะแบบว่า
กันไป ใช่หนุ่มๆสาวๆเข้ามานั่งกินของกินอยู่แต่ว่ากลับไปแล้วเห็นเราก็เลย
โอ้ เขาเรียกอะไร
ฮะปิกนิก
ปิกนิกเหรอ <laughs>
แต่ว่าก็ยังเป็นมาเป็นกลุ่มอยู่นะไม่ใช่แบบแค่คนสองคน
ใช่ ธรรมชาติมากเลย ค่ะ
โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้คลิปทำบุญ ครอบครัวนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะหวังว่าทุกคนจะ <laughs> ได้บุญกับน้องหลาวเงินกับพี่สะใภ้ไปนะคะ คือทำเยอะมาก
ใช่ค่ะ
คือทำเยอะจริงๆอ่ะ
<laughs> ทำหลายอย่างมากเลยเนาะ
มัน ใช่มันหลายอย่างแล้วก็มันก็นานเหมือนกันนะแบบสวดแบบ แต่ละอย่างอันละอย่างละอย่างละอย่างไปนะ
ใช่
ก็จะประมาณนี้แหละก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์แล้วกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้หนด
กระดิ่งดิ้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 ง
กดกระดิ่งทั้งหมดให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะโอ้ยคลิปหน้าขอให้หายไวๆนะคะ
จะ
จะได้ไม่ต้องมี
อวยพรให้ตัวเอง
จะได้มีเสียงหวานๆแล้วก็เสียงพูดชัดๆให้พี่ๆ FC ได้ฟังกันเนาะแต่ว่าคลิปนี้
จ้ะ
ผ่านไปก่อนค่ะ <laughs> โอเคค่ะไปเจอคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ